four U two Tattoo Tint นะคะ น้ำน้ำฉ่ำๆเป็นจะลงบนแก้มนะคะ ต้องรีบเกลี่ยเลยจ้ะ ล้างหน้าแล้ว ทุกอย่างออกหมดเลยยกเว้น แกะกล่องลองเลย อี พี นี้อยู่กับทิ้นน้ำตัวใหม่ล่าสุดจาก four U two แม่ออกแล้วออกอีก four U two Tattoo Tint นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ แกมได้มาครบเลย ที่เพื่อนๆเห็นอันนี้เนี่ยเห็นป่ะว่า packaging มีความปุกปิกน่ารักมากๆ แกมนะคะหยิบออกมาให้เพื่อนๆดูเลยนะ หนึ่ง เฉดสีนะคะ packaging เป็นแบบนี้ หัว applicator เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเขาเนี่ยจะมีความเป็นน้ำน้ำฉ่ำๆเป็นงานทิ้นอุทัยทิพย์ที่เราเคยเห็นกันเลยทุกคน ทิ้งไว้แป๊บเดียวเนี่ย แล้วเราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกนะ สีทิ้นติดผิวมากๆ คือก่อนหน้านี้เนี่ยแกมได้สวอชเปิดกล่องเป็นงาน เอ เอส เอ็ม อาร์ ไป คือเป็นการสวอชครั้งเดียวยังไม่เคยลองที่ปาก อ่ะ มาเริ่มกันเลย คือเนื้อเขาเป็นน้ำก็จริงอะแต่เหมือนเขาจะไปให้ความชุ่มชื้นบนปากเรา แล้วก็ทำให้ปากเรานะคะ ดูเห็นปะเนียนขึ้นจากตอนแรกที่ปากแกมเนี่ยจะมีความแห้งๆนิดนึงเนาะไม่แน่ใจอันนี้ทาแก้มได้ป่ะนะ แต่ว่าขอลองสักหนึ่งจุด ก็จะลงบนแก้มนะคะ ต้องรีบเกลี่ยเลยจ้ะ สวยเป็นงานละเลือกกลืนเข้าสู่ผิวมากๆ แล้วก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ ว่าแล้วก็มาดูสวอชของทั้ง สาม เฉดสีกันเลยค่ะ ดูสวอชไปแล้วนะคะ ชอบสีไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยทั้ง สาม เฉดสีนี้เนี่ยเป็นสีทิ้นที่สดมากเป็นงานอุทัยทิพย์สดๆเลย ในเรื่องของความติดทนนานนะคะ เอาพูดตรงเลย จูบไม่หลุด ใส่แมสก็ไม่หลุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะอยากรู้ว่ากินข้าวแล้วน้องหลุดไหมคะ ว่าเราก็ไปดูฟุตเทจกันเลยค่ะ
あん時俺が職務質問。
ありえない。
กินข้าวไปนะคะ สีหลุดๆไปบ้าง แต่ว่าก็เหลือประมาณนี้ คือถ้าเทียบกับงานทิ้นปกติที่เคยลองนะ งานเกาหลงเกาหลีอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าติดทนจ้ะ อยากให้ดูมาก คือล้างหน้าแล้ว ทุกอย่างออกหมดเลย ยกเว้น <laughs> ลิปทิ้นอะเฮ้ย ลิปทิ้นยังอยู่ นี่มาอวด อันนี้คือหน้าสด สวยเลยเนาะ โอ้ สวยมาก สีสวยมาก สำหรับลิปทิ้นตัวนี้จาก four U two นะคะ four U two Tattoo Tint นะคะ แกมก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะ เป็นตัวเลือกนอกเหนือจากอุทัยทิพย์ที่มีความติดทนนานมากกว่า ทำให้ปากมีความอิ่ม มีความชุ่มชื้น แล้วก็สีน่ารักแถมติดทนนานในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมี สอง ปัญหาที่แกมเจอ หนึ่งก็คือรสชาติเวลาเราเอาลิ้นเผลอไปแตะริมฝีปากเราเวลากินข้าวอะไรเงี้ย จะมีความขมปนหวานในเวลาเดียวกัน สองก็คือสมมติว่าลิปหลุดไปใช่ไหมจะมีความเหมือนเออลิปทิ้นเนี่ยไปตกตกร่องนิดนึง แต่เขาเป็นงานเหมือนแบบลิปทิ้นอุทัยทิพย์อะแกก็เลยไม่ได้อะไรเยอะกับสิ่งนี้ในราคา เก้าสิบเก้า บาท เพราะถ่ายวิดีโอเสร็จเพิ่งค้นพบข้อที่สาม ข้อเสีย ติดมาก ติดไปไหนคือเอาไม่ออกใช้สบู่ลบก็ไม่ออก ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพิกัดของต่างๆอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง วันนี้ก็ไปละบาย